จุรินทร์ป้องกฤษฎีกาไม่ใช่ที่ปรึกษานโยบายรัฐบาลถามด่วนทำไมไม่ออก พระราชกำหนด จุรินทร์ ป้องกฤษฎีกาไม่ใช่ที่ปรึกษานโยบายรัฐบาลไม่มีหน้าที่ต้องตอบว่าควรทำหรือไม่พร้อมถามหากเร่งด่วนจริงทำไมไม่ออก พระราชกำหนด วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส แบบบัญชีรายชื่อ และอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.กล่าวถึงกรณีคณะกรรมการกฤษฎีกาให้คำตอบกับรัฐบาล ในการทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ต โดยเห็นว่ากฤษฎีกาได้ตอบคำถามรัฐบาลตรงไปตรงมาแล้ว และตนเองมีความเห็นสามข้อ ดังนี้ หนึ่ง กฤษฎีกาเป็นแค่ที่ปรึกษากฎหมาย แต่ไม่ใช่ที่ปรึกษาด้านนโยบายของรัฐบาล เพราะฉะนั้นถ้าฟังคำตอบจากเลขากฤษฎีกาก็จะเห็นว่ากฤษฎีกาได้ตอบข้อกฎหมายชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลสามารถออกกฎหมายกู้เงินมาทำดิจิทัลวอลเล็ตได้ทั้งในรูปพระราชกำหนด พระราชกำหนด และพระราชบัญญัติ พรบ รวมถึงตอบว่ามีกฎหมายฉบับใด และมาตราใดที่ต้องคำนึงถึงบ้างกรณีการที่จะให้กฤษฎีกาตอบว่าควรทำหรือไม่ควรทำเป็นเรื่องของนโยบาย ซึ่งไม่ใช่หน้าที่กฤษฎีกาแต่เป็นเรื่องของรัฐบาลที่เป็นฝ่ายนโยบายต้องตัดสินใจเอง สอง ถ้ารัฐบาลเห็นว่าการกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทมาแจกเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วน และเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังวิกฤต ขอถามอีกครั้งว่าถ้าวิกฤตจำเป็นและเร่งด่วนจริงอย่างรัฐบาลพูดทำไมไม่เสนอเป็นพระราชกำหนดเพราะจะมีผลให้กู้เงินได้ทันทีแต่ทำไมจึงเลี่ยงไปเสนอในรูปแบบพรบซึ่งจะทำให้ล่าช้ายืดเยื้อเหมือนซื้อเวลาออกไปอีก สาม ส่วนเรื่องการถกเถียงว่าเศรษฐกิจไทยกำลังวิกฤต หรือไม่ตนเห็นว่าข้อแนะนำของนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์สมาชิกวุฒิสภา สว ที่ให้รัฐบาลเชิญหน่วยงานหรือสถาบันทางเศรษฐกิจที่เชื่อถือได้มาร่วมนิยามคำว่าวิกฤตคืออะไรเสียให้ชัดเป็นเรื่องที่รัฐบาลควรรับฟัง